สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ สบายดี FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ หมอบ้านนอกสิมาเฮ็ดใบแจ้งเกิด ใบแจ้งเกิดให้กับอันนะ สาวปานพี่น้อง ใบแจ้งเกิดให้สาวน้อยเพิ่นเกิดใหม่ บ่ทันได้เฮ็ดใบแจ้งเกิดของ ได้แหละ ตัวใด นางสาวปานพี่น้อง แต่นี่แม่นใบแจ้งเกิดนะ ยังบ่แม่นของแท้พี่น้อง ใบแจ้งเกิดยังอันเฮ็ดต้นนี้แล้ว อันนี้ใบแจ้งเกิดของโฮงหมอพี่น้อง เฮ็ดในโฮงหมอเฮาแล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดใบขอบทองอีกพี่น้อง กับหมอนี่แหละสิไปเฮ็ดให้อีก เฮาต้องขึ้นไปเฮ็ดอยู่โฮงหมอ บ่แม่นโฮงหมอ ขออภัย อยู่ห้องการอยู่เมืองพี่น้อง ห้องการภายในอยู่เมืองเฮา ให้เพิ่น เพิ่นสิออกใบขอบทองให้ เฮาก็ใบขอบทองเฮาก็สามารถเอามาขึ้นใบทะเบียนบ้าน เอาขึ้นสำมะโนครัวแล้วพี่น้อง ถ้ามีใบขอบทองหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นั่นสิมาเฮ็ดใบอันนี้ให้เพิ่นก่อนนี่ ใบสำเนาสำรอง ใบอันนี้ใบสำรองมันพี่น้อง มันยังบ่แม่นของแท้ แต่ว่าหลังจากเฮ็ดต้นนี้แล้ว ต่อไปหมอก็สิเอาไปเฮ็ดขอบทองให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวปานพี่น้อง สาวสามปานหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ของอันเป็นลูกสาวของอันบ่าวจอยพี่น้อง อยู่บ้านใกล้กันนี่แหละ กำลังสิเฮ็ดพี่น้อง ชื่อเด็กเฮาบ่ทันได้ใส่ เพราะว่าบ่ทันได้ถามแม่เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ชื่อแท้แบบใดหั้นนะ ตอนนี้เฮาบ่ทันได้ใส่ชื่อ มีแต่ใส่เพศซื่อๆ ว่าเพศหญิงเนาะพี่น้อง เชื้อชาติลาวเฮาเฮ็ดให้ ชนเผ่าลาวลุ่มพี่น้อง ศาสนาพุทธเนาะพี่น้อง กำลังเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดใกล้สิแล้วจั่งสิให้เบิ่งอีกพี่น้อง วันเดือนปีเกิดนี่เพิ่นเกิดแต่วันที่ 8 เดือน 11 พี่น้อง เพิ่นเกิดวันที่ 8 เดือน 11 ปี 2020 2020 โอ้ งามพี่น้อง เกิดเวลา 15 โมง 15 โมง 30 นาทีพี่น้อง เวลาที่เพิ่นเกิดนะ น้องสาวปาน 15 โมง 30 นาที ลูกสาวของบ่าวจอยพี่น้อง น้ำหนักตอนเกิดนี่ 2,600 กรัม ถือว่าสมบูรณ์พี่น้อง 600 กรัม ลวงยาว ลวงสูงเนี่ย 48 เซนพี่น้อง ฮอบหัวนี่ 28 พี่น้องเอ้ย ฮอบเอิก 29 เซนนั่นแหละพี่น้อง 29 เซนติเมตรนะพี่น้อง ตอนเกิดก็ถือว่าสมบูรณ์ดีพี่น้อง สถานที่เกิดนี่แม่น ເກີດແບບທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າທຳມະຊາດ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຜ່າຕັດ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ອັນເຄື່ອງດູດເຄື່ອງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຊື່ສະຖານທີ່ເກີດໃນບ້ານນາໂມງພີ່ນ້ອງ ເມືອງໄຊພູທອງເຮົາ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຊື່ ນາມສະກຸນແພດ ແພດຜູ້ຊ່ວຍເກີດພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຊື່ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ເບີແມ່ ນາມສະກຸນແມ່ ຊື່ແມ່ ອາລີ ຊື່ແມ່ນັ້ນຊື່ວ່ານາງອາລີ ນາງວາລີພີ່ນ້ອງ. ນາງວາລີ ອາຍຸແມ່ນີ້ຈັກປີ? 33 ປີພີ່ນ້ອງ. ເກີດລູກຜູ້ທີສອງ. ອາຊີບຂອງແມ່ກໍທຳນາພີ່ນ້ອງ. ຊາດລາວ ສັນຊາດລາວ ສັນຊາດລາວ ຊົນເຜົ່າລາວລຸ່ມເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາສະໜາພຸດ ສາສະໜາພຸດໝົດຄືກັນກັບໄທເຮົານັ້ນແຫຼະ. ຊື່ພໍ່ນີ້ທ້າວຈອຍ ອາຍຸພໍ່ກໍ 40 ປາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອາຊີບກໍມີກະທຳນາ ປະຊາຊົນທຳນາພີ່ນ້ອງ. ເຊື້ອຊາດກະລາວ ສັນຊາດລາວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຊົນເຜົ່າລາວລຸ່ມຄືເກົ່າ. ສາສະໜາພຸດ. ກຸ່ມໜ່ວຍທີ່ ເຮືອນເລກທີ່ ອັນໂຕນີ້ເຮົາຕ້ອງ ອັນ ຢູ່ຄຸ້ມໃດ ຄຸ້ມໃດ ໜ່ວຍທີເທົ່າໃດ ເຮືອນເລກທີເທົ່າໃດ ໂຕນີ້ເຮົາຖ້າເອົາປຶ້ມສຳມະໂນຄົວເພິ່ນ ເລກທະບຽນບ້ານເພິ່ນຫັ້ນມາພີ່ນ້ອງ ມາເຮົາຈັ່ງມາຈົດເຂົ້າຢູ່ນີ້ວ່າເພິ່ນລົງວັນທີເທົ່າໃດ ເພິ່ນເຮັດບ້ານໃດເມືອງໃດ ກະບ້ານກະຊິແມ່ນບ້ານນາໂມງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຊ່ວຍເກີດນີ້ກໍແມ່ນຂ້າພະເຈົ້າເອງພີ່ນ້ອງ ເຊັນ ທັບຕາ ແລ້ວກໍມັນມີເຊັນອັນ ຕົວນີ້ເຊັນຫົວໜ້າສຸກສາລາ ຫຼືວ່າໂຮງໝໍນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງຜູ້ຮອງເຊັນກໍໄດ້ ຖ້າຫົວໜ້າບໍ່ຢູ່ນະ ຂ້າພະເຈົ້າເຊັນໃຫ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາບອກວ່າເຊັນແທນ.
แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ใบแจ้งเกิด ใบแจ้งเกิดของเด็กน้อยเกิดใหม่ แต่ว่าไผมาเกิดนำเฮาอยู่ในโฮงหมอเฮาหั้นนะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดใบแจ้งเกิดให้คู่คน บ่แม่นสิว่าเจาะจงเฮ็ดให้ผู้นั้นผู้นี้ บ่แม่น อันนี้น่ะไผมาเกิดนำเฮา และเพิ่นอยากเอาไปนำ ไปขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ไผก็ตาม เฮาต้องเฮ็ดให้คู่คน ไผมาเกิดนะพี่น้อง ใบแจ้งเกิด ว่าเขาได้เกิดนำเฮาแท้นะ เฮาก็เฮ็ดใบตัวนี้ให้เพิ่น เพิ่นก็เอาไปแจ้งนายบ้าน หรือว่าเพิ่นเอาขึ้นไปเมืองไปเฮ็ด ถ้าแม่นว่าผู้ใดมีความสะดวกสบาย เพิ่นก็ไปเฮ็ดเองเพิ่นนะ เฮ็ดอยู่ห้องการเมืองพู้นแหละ ห้องการภายในพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้ขอบทองบาดนี้พี่น้อง แต่เฮา หลังจากเฮาได้ขอบทองแล้ว เฮาก็เอาไปเข้าสำมะโนครัวพี่น้อง เป็นคนบ้านเฮาแท้ อันนี้ค่ะ แล้วก็บ่มี แบบว่าเฮามีใบอันขอบทองแล้ว เฮาบ่ต้องย้านว่าเป็นคนตกหล่นตกหยัง บ่มีพี่น้อง มันสิมี เพิ่นสิ ทางเมืองเพิ่นสิเฮ็ดใบขอบทองให้เรียบร้อยพี่น้อง ยั่งยืนว่าเป็นคนบ้านเฮาแท้จริงหั้นนะพี่น้อง แล้วเฮาสิไปขึ้นสำมะโนครัวนำพ่อนำแม่เฮาสำบายพี่น้องบัดนี้ สำหรับเฮ็ดใบแจ้งเกิดเนาะพี่น้อง ก็จบส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มีแต่ถ้าได้ขอบทองมาใหม่ เฮาจั่งมาให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะพี่น้อง สำหรับตัวนี้ อันนี้อาจจะเป็นเนาะ ตัวหนังสือก็สิเป็นปิ้นหัวกลับ เพราะว่าเฮาถ่ายอันกล้องหน้าพี่น้องนะ มันสิบ่เห็น ถ้าไผเข้ามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอบ้านนอกเลยนะพี่น้อง เฮ็ดใบแจ้งเกิดพี่น้อง ให้กับน้องสามปาน ลูกบ่าวจอย แม่วาลีพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้อันขอบทองมาใหม่ เฮาจั่งมาติดตามเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง ว่าขอบทองมันเป็นจั่งใด แล้วใส่เบิ่งนำหลัง ขอขอบใจพี่น้อง